สามตัวเนี้ยนะนะฮะ
มีตรงนี้ด้วย
ตัวนี้พันหนึ่งนี่นะ เป็นปู เป็นปูชนิดหนึ่งนี่เราเรียกเป็นเรียกปูใบนะเป็นปูใบ นะครับ
แต่ทำไมมันเหมือน
แล้วก็ กล้ามใหญ่นี่อันนี้เขาเรียกปูผิด ปูผิดมันสลัดกล้ามทิ้งละปูผิดเพราะอะไรเราจับขึ้นมาดูที่ปูผิดเมื่อกี้เนี่ย เออทำไมมันผิด
มันเดินผิดทาง
ผิดไม่ใช่ปูไม่ใช่นับดู
ขามันไม่ครบเหรอ
ขามันมีกี่ขาเดี๋ยวมาดูที่เขาเรียก
ห้า
มันอยู่กึ่งกลางระหว่างปูกับปูเสฉวนนะฮะนับนะปกติปูเนี่ยมันจะมีห้าใช่ไหม
ใช่
อันนี้หนึ่งสองสามสี่เอาหลุดไปแล้ว
มีหก
นะไม่ใช่ไม่ใช่ข้างข้าง ข้างละห้านะก็คือสิบสิบ
อ๋อ
เป็น decapod ก็คือ decapod แปลว่าสิบขาแต่นี่จะ
เด็กข้าวปอด
อ๋อ
มีแค่แปดขานะอยู่ระหว่าง
มีหอยอันนี้มีปูตรงนี้ด้วย
นะ อันนี้ อ้าวนี่ไม่เปลือกนะหอย หอยตาวัวนะเราจะมีหอย
ไปเลยเจ้า
นี่หอยขี้นกขี้กาเล็กๆนี่นะ
ปกติปูมีกี่ขา
เด่นนะอันนี้ ทีนี้เรายังไม่เห็นฟองน้ำนะยังไม่เห็นฟองน้ำ
มี
อ้าว
มีตึก
นั่นนะครับขี้นกขี้กาเหมือนกันอ่ะ
นี่นี่นี่
ถือว่า
แต่ลูกปูเยอะ
ด้วยเหรอ
ของไม่เยอะเออของไม่เยอะนะของไม่เยอะเอาใหม่
มากเลยอ่ะ
อันนี้มีอะไรอ่ะ
พลิกกลับพลิกกลับอ่าระบบนิเวศกลับไป
เอากลับไปหมด
กลับที่เดิมเขา
เออ
มันจะ
ไอ้
นี่ลูกปู
อาจารย์ระวังระวัง
ปูแอบอยู่ระวัง
เบาๆเบาๆ
ระวังหอย
ปู
นี่นี่ปูผิดเห็นไหมนี่นับดูขายังไม่ต้องไปโดนไม่ให้มันกระเด็นเนี่ยมันจะมีกล้ามใหญ่อยู่กล้ามแล้วก็หนึ่งสองสามสี่มีแค่สี่รวมแล้วสี่คูณสองได้ไหม
แต่
แปด
มีอะไรอยู่ข้างในด้วย
ใช่ไหมถ้าเป็นปูแท้ๆเนี่ยมันจะมีห้า
อ๋อถ้าปูแท้ๆมีสี่
สอง นี่มันจะมีหอยตัวเล็กๆอยู่ตัว
มีอะไรอยู่ข้างในด้วยเอ้ย
นะเขาเรียกหอยหมกเจ๊กน้อยเนี่ยหอยหมกเจ๊กน้อยเนี่ยตัวนี้
อ่า
หอยหมกเจ๊กน้อย
เห็นไหมเห็นไหมหมกเจ๊กนี่เห็นไหม
อ๋อมันเหมือนหมวก
หมวกเจ๊ก
เออหมวกเจ๊ก
อ๋อหมวกเจ๊ก
หมวกเจ๊กหมวกจีน
หอยหมวกเจ๊ก หมวกเจ๊ก
หมวกเจ๊กหมวกจีนเอาดู
หมวกเจ๊ก
หมวกนะหมวกหมวกหมวก
หมวกติดหิน
จดหมกไปแล้ว
ไม่ใช่หมก
เหรอคะ
แหมพวกนี้จะกินหมกกันอยู่เรื่อยเลยไหม
แต่มันติดหินไหมอ่ะ
นะ ติดเลยติดเลย ติดเลย
แล้วมันกินยังไงอ่ะ
อุ้ยนี่ก็หอยอะไรนี่
แล้วมันเคลื่อนที่
มันกินอาหารยังไง
หอยหอยขี้นกอะไร
กินก็ขูดอาหารกินบนหิน
หอยขี้นกขี้กา
อ๋อ
อ่าต่อไปขี้นกขี้กา
อุ้ยทำไมหอยนี้เยอะจัง
อ่าไปไปต่อไปต่อ
อาจารย์คะอันนี้ซากอะไร
มันเก่งเนาะดูแล้วก็รู้เลยอ่ะ
ไหน
ปะการัง
มันคือหอย
อันนี้ก็คือซากปะการังนะแห้งหมดแล้วนะแข็งหมดแล้วก็กลายเป็น habitat ของสิ่งมีชีวิตอื่นนะเช่นหอย ส่วนมากจะเป็นหอยเห็นไหมหอยอย่างนั้นหอยเล็กหอยน้อย อ้าวเดินต่อเดินต่อน้ำกำลังขึ้นจริงด้วยนะอ้าว
มีกระเบื้องด้วย
มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูเล่นทะเลมาแล้ว
ตัวเหยียบหอยปูคือไปไหนแล้วน้ำ
อือ
เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อารมณ์
นะอันนี้เด่นนี่เรามองเห็นนะตามแนว หาดนี่นะครับเป็นหอยหมดเลยหอยขี้นกขี้กาเนี่ยนะ เกาะเต็มเด่นมากนะครับเด่นมากเลย นะ อ้าว
เฮ้ยหอยขยับ
ค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมาเรื่อยๆนะเดินมาเรื่อยๆ
แล้วเราก็เปียก เดี๋ยวก็เปียก
เนี่ยจะเป็นหอยที่มี โดดเด่นของ
ก็เปียกวะ
แถวนี้เลยนะดูเนี่ย
บ๊ายบายค่ะ
นะฮะเกาะเต็มไปหมดเลยนะ
ระวังเหยียบหอยอย่าเหยียบหอย
เออ
อยากแล้วเต็มเลย
แล้วมีหอยหลายตัวที่เปลือกถูกถูกปูเสฉวนครอบครองนะครับ
มันคือหอยอะไรที่
มีหอยน้ำพริกก็มี อ้าวมาดู อันนี้มี
ถ้าต้นหนูเดินไม่
เราจะเห็นแนวนะมีเพรียงนะครับมีเพรียงแล้วก็หอยนางรม
น้องแมว
แถวหน้าหาดหินเนี่ยจะมีเด่นก็คือพวกหอยนางรมพวกนี้นะ
ขอ
หอยนางรม นะครับก็ออกก็ต้อง
ไหน
เคาะเคาะเคาะออกนะเนี่ยถ้าใครอยากจะดูเนี่ยหอยหมวกเจ๊กหมวกจีนเล็กๆที่เกาะเต็มเป็นเม็ดขดเลย เห็นไหมเนี่ยเนี่ยหอยหมวกเจ๊กมันจะคว่ำเป็นหมวกหมวกยวนก็ได้บางคนเขาเรียกหมวกยวน เห็นไหมเนี่ยที่เป็นเม็ดๆอยู่นี่ เพราะฉะนั้นหอยนี่จะเด่นมากนะสำหรับหาดหินเนี่ยหอยนี่เด่น เด่นมากเลยนะครับแล้วก็จะมีหอยอยู่ตัวหนึ่งนี่ใครเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือหอยมะระ
หอยมะระ
เปลือกมันเหมือนภูเขาเหมือนมะระแต่มะระนี่ตัวร้าย เพราะว่ามันจะกินหอยนางรม อ่าไม่ต้องใช้ใบกระถินเลยกินหอยนางรมสดๆเลย มันจะเจาะฉะนั้นถ้าใครเลี้ยงฟาร์มหอยนางรมนะตื่นเช้ามามาที่ฟาร์มปุ๊บเห็นหอยมะระกำลังเดินอยู่ เป็นลมไปเลยเพราะว่ากินหอยนางรมมาหมดแล้ว นะครับ นั่นนี่คือหอยมะระนะครับ อ่าไปเรื่อยๆเดี๋ยวก่อน หอยมะระนะดูที่หอยมะระก็จะเป็น หาดหินนี่เห็นแต่หอยเยอะเพราะว่าหอยเป็นตัวเด่นนะครับ เพรียง
อันนี้ไปถึงไม่รู้
นะ ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆ
นี่ก็หอยนางรมใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวเราเจออะไรก็ได้
เนี่ย
ตอนนี้ก็เป็นไอ้ซากปะการังนะซากปะการัง ซากปะการัง เอาใครช่วยมองตามซอกหินด้วยนะครับตามซอกหินเนี่ยไม่ใช่
อะไรอ่ะคะ
มีของดีตอนนี้ยังไม่เห็นเลย
นี่ปะการังใครดูบ้าง
เอาละเจอของดีแล้ว เอาเพื่อนช่วยหน่อย เราเจอปลิงทะเลด้วยนะครับ
เราจะรอดตรงนี้ได้อีกนานแค่ไหน
ปลิงทะเลครับ
ไหนอ่ะ
ที่จะมาจับ
ปลิงทะเลอ้าวอาจารย์กุ้งมาแล้วครับเดี๋ยวใครตอนนี้อาจารย์กุ้งมาถึงแล้ว
สุดๆเลย
ชุด
ชุด
อ้าวชุดลงทะเลแยกเลยชุดลงทะเลแยกเลย
บ๊ายบาย
ชุดลงทะเลแยกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเรียนมาเรียนกันใหม่ อันนี้ก็ปะการังเหมือนกัน อ้าวเอาพวกเราดูนะนี่ ปลิงทะเล
อุ้ยอยาก
เอาใครใครกล้าจับดีไหม
มัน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  มันขยับดีมาก
อ่ะแล้วมีแค่นี้เหรอ
มี
อ่ามาแล้วครับมาแล้วครับเร็ว
รอรอแล้วค่ะ
อันนี้คือปลิงทะเล
อาจารย์คะมันจะมันจะกินอาจารย์ได้ไหมเนี่ย อาจารย์มันจะกัดไหม
มันถอยเข้าไป
ว้าว
ต้องใส่น้ำไหมอะ
ว้ายตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่นะครับอันนี้คือปลิงทะเลเห็นไหม อันนี้เราเรียกว่าปลิงดำ ปลิงดำเรากินเป็นอาหารนะครับเขาเราไม่ได้กินเราคนจีนใช่คนจีนจะกินเป็นอาหารเลยอันนี้
ปิงทะเลจับ
เออปลิงทะเลสีดำนะครับ
หัวมันอยู่ไหนอะคะ
เฮ้ยมันนิ่มดึกๆอ่ะ
หัวอยู่นี่นี่
เอาแล้ว
อ่านี่ปลิงทะเลจับซะจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง
มันจะพ่นอันนั้นไหมคะ มันนิ่ม
มันอยู่ตรงไหนเหรอ
ของจริงของแท้เนี่ยคือยังไงนะครับ
เหมือนลูกโป่งถ้าบีบมันจะแตกไหมคะ
ฮะ
บีบแล้วมันจะแตกไหม
บีบแรงไหมอย่าไปบีบแรงถึงเนี่ยเดี๋ยวเราใครอยากจะถ้าใครโกรธกับใครก็เอาไอ้นี่
ไปปาใส่หน้า
เขย่าแล้วก็ให้มัน
อ๋อมันจะ
ปล่อย
เอ้ยอาจารย์มันจะมีอะไรพุ่งออกมาปะ
ใช่
เรียกว่ามีน้ำ
โอ้
มันจะพ่นใส่หนูไหม
ยทำไมมาทางนี้
อย่าไปทำอะไรสงสารมันเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าตัวใหญ่ๆเดี๋ยวค่อย
เจออะไรแล้วบ้างอ่ะ
ใส่น้ำไหม
ทำ
ใส่น้ำ
คะ
แล้วเขาจะ
ไหมอะ
อ่ะลองดูใส่น้ำให้ดูก่อนก็ได้
ดูดเลือดเรา
เออ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกแล้วเดี๋ยวน้ำกำลังขึ้นเดี๋ยวเราจะได้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์
เขาจะดูดเลือดเรา
ไม่ใช่ปิงดูดเลือด
สูงสุด เอาปิงมาให้เพื่อนดู
อันนี้ปิงนมกินเหรอ ปิงหนูเริ่มมันต้องตัวเล็กๆปะ
ไม่ดูดเลือด
ในปอ
มันไม่อยู่ในน้ำอย่างนี้ เนี่ยดูนะโผล่
ปลิงดูดเลือดจะอยู่น้ำจืดนะครับปลิงน้ำจืด
อ๋อปิงหนูเริ่มอยู่นะ
ปลิงควาย
ขอเดินไปก่อนนะ
เนี่ยจะเห็นเราจะเห็นปูวิ่งไหวๆเต็มเลยนะคือนั่นคือปูแสมนะครับปูแสม ไวมาก
ไม่บอลไม่ไปเหรอ
ยังไม่เจอฟองน้ำเลยเดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้
นึกว่าโทรศัพท์นะ
เอานี่มาเจอลูกปลิงเร็ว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 
ไปไงเนี่ย
นี่เจอหอยปิ่นตัวหอยปิ่นเห็นไหม หอยปิ่นหอยปิ่น นี่เจอลูกปลิงขยับจับเมื่อกี้ใครไม่ได้จับมาจับนี่ลูกลูกน้อย
ไหนอะดูด้วย
นี่ลูกน้อยลูกน้อยปลิง
อ๋อลูกมัน
ขอจับได้ไหม
เอาเลย
เฮ้ยมันยัง
มันนิ่มอยู่เลย
แต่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 เอาจับเลยจับเลย
จับตัวมันขึ้นมาเหรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ดูตัวอื่น ค่อยๆจับเออจับ
แล้วตัวแม่มันอยู่ไหนอะคะ
อย่าไปอย่าไปดึง อ้าว
ต้องหินต่อ
มันคงไปกิน
โอ้ตัวใหญ่แล้วเนี่ย
มันคงไปกินกาแฟมั้งแม่มัน
อ๋อ
นี่ใครเห็นไหมใครเห็น
อุ้ย
มันพ่นน้ำอ่ะ
อ้าวนี่ออสคูลัมเห็นเปล่า
อ๋อ
อ๋อ
เจอแล้วเห็นไหมนี่กลุ่มฟองน้ำแคลเคเลียส
อ๋อ
อะไร
เห็นไหม
เนี่ยเหรอ
มันพ่นน้ำอ่ะเมื่อกี้
เนี่ย มันก็มันก็เราไปทักเขาเขาก็ทักเราตอบแล้วจะไปตกใจทำไมเอา
อ๋อ ทำไมอาจารย์ไม่เห็น
เอามือ อันนี้ลูกหอยน่ารักเชียวเขาเรียกหอยตาวัวเห็นไหมนี่
อ๋อ
เหมือนตาเหมือนวัวเลยมัน
อ๋อ
อ๋อ
ฝามันอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เห็นไหมหอยตาวัว
พ่นอะไรอ่ะ
ไม่พ่นแล้วเขาปิดเอาน้ำมันเข้าไปขังอยู่ข้างในเขาก็ปล่อยบีบบีบดันดันดันให้น้ำออก
อ๋อ
เปลือกปิดเนี่ยเป็นตาวัวแต่นี่เป็นตัวลูกมัน
มีอะไรนะซากอะไร
ตรงนี้มีแต่ลูกนั้นเลยนะนี่หอยปิ่นเนี่ยไหมหอยปิ่นเนี่ย
ปิงทะเล หอยเตา
หอยปิ่น
มีแหลม
ฟองน้ำแคลเรีย
หอยตาวัว หอยเด่นมากนะครับหาดปะการังหาดหินเนี่ย แล้วก็ฟองน้ำสีฟ้า ฟองน้ำสีฟ้าเห็นไหมออสคิวลัมมาดูให้ดีนะ เดี๋ยวเจอถามในข้อสอบนะเนี่ย
ออสตูลัม
โอ้ยหน้านี่หน้าเอาไปน่าเอาไป ไปดูไอ้นั่นมากนะเอาไปดูไอ้อะไรสปิคู
เอาไปเลยค่ะ
เอาไปเลยค่ะอาจารย์
ไหนคะอาจารย์ไม่เห็น
มันแต่มันจะแห้ง
ข้างใน
ปลิงทะเลน่ากลัว
เอาเอาไว้ให้เพื่อนดูก่อนก็แล้วเดี๋ยวเผื่อเราจะทิ้งก็ทิ้ง
เฮ้ยทับปิง
จะเริ่มหนักขึ้น อ่ะลองดูเรื่อยๆอ่ะทีนี้จะมีอะไรอีกไหมครับนี่คือระบบนิเวศเล็กๆของระบบนิเวศตอนน้ำลง
โอ้ยหอยเต็มเลยอ่ะ
อุ้ยนี่ไม่เต็มเลยอาจารย์
หอยลึกสังเกตดีหอยหรือปูเสฉวน
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรดึมดึม
ปูเสฉวน
หอยหรือปูเสฉวนเห็นไหมมันนี่หอยมันจะไม่
เฮ้ยปูเสฉวน
อุ้ยนี่ไง
เดินเร็วขนาดนี้
อันนี้ปูอะไรอันนี้
อันนี้ปูผิดเหมือนกันเห็นไหม
โอ้
ปูผิดเห็นไหมฟองแครบ
ก้ามมันใหญ่มาก
ตัวอะไรนะ
สิบ
ปูผิด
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 เออ
ผิด
พร้อมขามัน
ปูผิด
ขา
ไม่เหมือนปู
ขา
ใช่ไหม
มันมีแค่
มันมีแค่
ทั่วไป
มีแค่
สี่
มีแค่แปด
เออ
สิบ ข้างละสี่
ขามันมีเท่าไหร่นะ
ข้างละสี่
นะ
ปูผิด
มันมันเดิน
อันนี้หอยจุ๊บแจงนะครับกลุ่มหอย
ปูผิดอะนะ
ใช่
จุ๊บแจงพวกหอยจุ๊บแจง นะครับหอยจุ๊บแจง นะ
ปูเสฉวนเหรอ
อันนี้เนี่ยปูใบ
ปูใบ
ว้าว
ไม่ต่างก็เหมือนกัน